สวัสดีเจ้า นี่ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า วันนี้เฟิร์นก็อยู่ตี้วัดปาข่านะเจ้า เฟิร์นจะเดินมานี่เนาะ สถานที่ตรงนี้ เอาปุ้นนะ ไปจ๋นสุดปุ้นนะเจ้า แต่ตรงปุ้นบ่ฮู้ว่าอะหยัง สงสัยจะรอบคลองรอบห้วย ตรงนี้ก็จะเป๋นป่าช้านะเจ้า ป่าช้าติดกับวัดนะเจ้า ก็บ่น่ากลัวเต้าใดเนาะ เพราะว่าตุ๊เจ้าเขาจะทำให้เอี่ยมเลยนะเจ้า ก็บ่น่ากลัวเต้าใด ตรงหั้นก็จะเป๋นวัดแล้วเนาะ ก็มีพิเศษกะเขาสร้างตรงหั้นน่ะ เขาสร้างมาใหม่ ตี้200 ไร่ ตรงนี้ก็จะเป๋นเขต เฉพาะเขตป่าช้านี่ก็บ่ 50 ไร่ไปเนาะ เพราะว่ามันกว้างไง ข้างในปุ้นน่ะ เป๋นเขตป่าช้าตี้รถจอดน่ะนะ มานี่ มานี่ 40-50 ไร่ปุ้นนะเจ้า จะเลาะ นะเจ้า ตรงนี้ก็จะติดแม่น้ำนะเจ้าเนี่ย จะติดแม่น้ำเลย บ่น่ากลัวนะเจ้า แต่ก็ดีละ เฟิร์นได้ถ่ายเนาะ ได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมผ่อ เนี่ยเจ้า สถานที่นี่ก็บ่น่าดีกว่าเนาะ เพราะว่าทุกคนก็ต้องต๋ายนะเจ้า โอ้ เขาทำเมรุอย่างสวยเลย ทาสี เมรุสวยมาก เจ้า ตรงนี้ก็เฟิร์นเดินเข้ามาแล้วเนาะ เฟิร์นเดินเข้ามาสถานที่ตรงนี้ละ ก็เข้ามาก็ไก๋อยู่นะเจ้า ก็ไก๋อยู่ปุ้น ตี้เข้ามา ก็ตรงปุ้นก็จะเป๋นวัดนะเจ้า เป๋นวัด ตรงหั้นก็เขาก็สร้างใหม่ แต่ของสงฆ์นั่นแหละ เนี่ยเจ้า โอ้ เอี่ยมสะอาด เถิงจะเก่ายังไงก็ยังสะอาดอยู่นะ หญ้าก็เป๋นหญ้าเจ้าชู้ตวยนะเจ้า เมรุสีเหลือง เมรุสวย สีเหมือนพระสงฆ์เลย เนี่ยเจ้า ตรงนี้ก็จะเป๋นโกศ ตี้ไว้โกศกระดูกเนาะ โอ้ หญ้าเจ้าชู้ โอ้ ตรงนี้ก็จะเป๋นแม่น้ำนะเจ้า แม่น้ำเหมาะขนาด ติดแม่น้ำตวย เนี่ยเจ้า ก็กว้างขนาดเลยอะ เดี๋ยวเฟิร์นจะเดินไปปุ้นเนาะ เดินอ้อมดูเนาะ เนี่ย 50 ไร่ได้อยู่ เพราะว่าต๋าเฟิร์นบ่ผาด เพราะว่ามันอ้อมไปปุ้นไง ปุ้น ตี้รถจอด แล้วก็มาเพ่ แล้วก็ตรงนี้ก็มาเพ่ แล้วก็มาสุดเพ่ สุดห้วยขอบห้วยนะเจ้า สวยมาก เมรุ ตรงนี้สงสัย หันเขาเอาผ้าเหลืองมาผูก สงสัยจะเป๋นพระตรงนี้นะ สาธุ เนาะ มาดีเด้อ อย่าไปทักไปท้วงกั๋นเน้อ เนี่ยเจ้า เขตก็ติดเนี่ยเนาะ เขตมันก็เลาะมานี่ เลาะมาหั้น น่ะ นี่เจ้า ก็กว้างอยู่นะ หันก่อ นี่ก็สุดปุ้นนะเจ้า มันมาได้หลายทางนะ แต่เมมนี่สีสวย